สวัสดีค่ะ พาทุกท่านมาดูเป็ดที่คอกฟาร์มติ๊กเองนะคะ ช่วงกลางวันก็จะปล่อยให้เขาได้ลงน้ำเล่น มาชมกันเลยค่ะ เป็ดที่นี่ คอกนี้ก็จะปล่อยให้เขาลงเล่นน้ำในช่วงกลางวันนะคะ ทำไมเป็ดกากีแคมเบลถึงออกไข่ดี ก็ตรงนี้เลยนะคะ มีพื้นที่ให้เขาเดิน มีสระน้ำให้เขาเล่นนะคะ ทำให้เป็ดแข็งแรงและก็ออกไข่จริง ในส่วนบริเวณพื้นที่ ก็เป็นคอกหมูเก่า ที่ได้ นำเป็ดไข่มาเลี้ยงนะคะ การเลี้ยงเป็ดไข่เราต้องคำนึงถึงความปลอดภัยเรื่องสุนัข หมาเข้ามากัดนะคะ พื้นที่ตรงที่เราปล่อยให้เขาลงน้ำตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่ ล้อมรอบ ให้มิดชิดเลยนะคะ โดยใช้ตะแกรงลวด เหล็กในการล้อมรอบแล้วก็เป็นรั้วเหล็กนะคะ แล้วก็ล้อมอีกทีกับสแลนดำเพื่ออำพรางไม่ให้ หมาสุนัขเข้ามามองเห็นนะคะ ติ๊กพามาดูข้างในคอกนี่เลยค่ะ นี่เป็นคอกเป็ดที่ นี่เป็นคอกหมูเก่าที่นำมาเลี้ยงเป็ดนะคะ ประตูทางเข้าคอกตรงนี้ ติดกันกับน้ำเลยนะคะ ทุกเช้าจะพาทุกท่านมาเก็บไข่เป็ด ที่คอกบริเวณพื้นที่คอกใหญ่ตรงนี้เลยนะคะ ซึ่งคอก เป็ดที่ทุกท่านเห็นนี้ก็จะเป็น ที่ให้อาหารหมูก็นำมา ใส่อาหารเป็ดนะคะ แล้วก็จะเห็นตรงนี้ เดิมตรงนี้ก็จะเป็นคอกหมูเก่าที่ใส่ให้อาหารหมูนะคะ แล้วก็ภายในคอกนี้ก็จะมีอ่างน้ำให้เขาได้กินอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ประตูทางเข้าออกฝั่งนู้นก็มีอยู่หนึ่งทาง ตรงนี้ก็เป็นที่ให้อาหารหมู หมูเล็กนะคะ นำมาใส่อาหารให้เป็ด นี่ก็จะเป็นล้อรถให้เขาได้ออกไข่ใส่ ตามมุมต่างๆที่มีฟางใส่ลงไปนะคะ พื้นที่ด้านนอก พื้นที่มีเนินเป็นพื้นที่ที่ให้เขาเดินเล่นนะคะ ตรงข้างสระ เป็ดก็จะชอบออกแดด อยู่กลางแดดนะคะ บางตัวก็ลงน้ำเล่น ปล่อยให้เขาเดิน หรือว่าเล่นน้ำอย่างอิสระนะคะ นี่เลยที่ทำให้เป็ดออกไข่เก่งนะคะ ปัจจัยหลักเลย อาหารการกิน เรื่องอาหารนี่ก็จำเป็นมากเลยนะคะ เพราะว่าอาหารเป็ดไข่ก็จำเป็นต้องให้เขากินเป็นอาหารบำรุง อาหารเม็ดเป็ดไข่โดยเฉพาะเลยนะคะ อาหารแล้วก็โรงเรือนพื้นที่ให้เขาได้เดิน เป็ดก็จะชอบเดินนะคะ ถ้าเขาเดินบ่อย มีพื้นที่โล่งกว้างยิ่งจะทำให้เขาแข็งแรงมากขึ้นนะคะ นี่เลยนะคะ พาทุกท่านมาชม โรงเรือนเก่า คอกหมูเก่านำมาเลี้ยงเป็ดไข่ ก็เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่ได้เงินทุกวันเลยนะคะสำหรับการเลี้ยงเป็ดไข่ พาทุกท่านมาดูเป็ดเขาเดินเล่นอาบแดดกัน ในช่วงกลางวันนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมช่องติ๊กอีสานพาดู YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้ติ๊กด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ